อยากรู้ดูดวงชะตาของคนเราเกิดมา ว่าเป็นอย่างไรโชคดีโชคร้ายปีเดือนใด จะได้เตรียมตัวและเตรียมใจ เราจะรู้ได้ ในดาวร้อยดวง ไม่ใช่มาพูดจาหลอกลวง ดูคู่ครองหรือดูคู่ควง รู้ได้ว่าดวงช่วงไหนจะดี ดูเลขศาสตร์เข้าไว้บ้างสิ แล้วเราจะมีแต่ความมั่นใจ
ค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะค่ะเรามาคุยในเรื่องของดวงชะตาในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2562 กันนะคะค่ะก็เป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนดาวตั้งหลายดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปลี่ยนดาวแต่ว่าดาวพระราหูท่านยกย้ายก่อนแล้วนะคะย้ายมาเป็นปกิณกะโชคนะและก็เตรียมจะเล็งกับดาวเสาร์จริงๆด้วยเรือนเนี่ยเล็งแล้วนะคะแต่ด้วยดวงดาวเนี่ยจะเล็งจริงๆเนี่ยต้องรอเวลาอีกนิดนึงนะคะประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยเล็ง 100% นะที่16องศานะตอนนี้ยังห่างกันประมาณ10องศานะคะดาวราหูยังอยู่ที่29องศา35ลิบดาส่วนดาวเสาร์อยู่ที่19องศา56ลิบดานะเพราะนั้นยังเล็งไม่ 100% นะคะค่ะ อันนี้ย้ายไปก่อนแล้ว22กุมภาที่อาจารย์พูดนี่เพิ่งย้ายไปได้ 2-3 วันนะคะ 2-3 วันค่ะก็ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะอาจารย์ก็ได้แผ่นดวงแผ่นใหม่นะคะมีล้อเลื่อนด้วยแม่พี่แดงทำให้อย่างดีเลย <laughs> นะคะทำให้น้องสาวนะคะค่ะ พี่แดงเขามีความสามารถ มีความรู้เก่งมากเรื่องโหราศาสตร์แต่ไม่ยอมเป็นอาจารย์ไม่ยอมดูดวงนะเพราะว่าท่านมีธุรกิจใหญ่ที่บ้านของท่านเพราะนั้นการดูดวงก็เป็นการเสริมดวงของท่านว่าท่านชอบศึกษาชอบเรียนรู้ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นอาจารย์ธณัทอรพูดเป็นทั้งน้องเป็นทั้ง เรียนป.โทมาด้วยกันแต่ท่านเป็นรุ่นพี่ปีนึงนะคะท่านก็เห็นอาจารย์พูดท่านก็เลยทำแผ่นนี้ให้ <laughs> นั่นดีใจก็มีความคิดว่าเอ๊ะแม้ท่านจะทำได้ทั้งละเอียดทั้งสวยนะวางตียางวางฤกษ์วางพิษอะไรได้หมดเลยนะคะนะ ใครอยากได้นะอาจารย์ก็ไม่ได้พูดเป็นเรื่องเป็นราวสักทีแต่วันนี้พูดเป็นเรื่องเป็นราวนะคือผู้ที่เรียน โหราศาสตร์ไทยเนี่ยควรจะมีไว้ทุกคนเลยนะเพราะว่ามันกระทัดรัด แล้วก็พูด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 ดูแล้วพูดมันอยู่ในนี้ไม่ไปไหนเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคนเนี่ย108เรื่องราวเนี่ยอยู่ในแผ่นนี้เลยนะคะค่ะเนี่ยใครอยากได้แผ่นนี้นะติดต่อพี่แดงเองเลยไม่ต้องผ่านอาจารย์หรอกนะใครจะผ่านอาจารย์อาจารย์ก็ต้องไปบอกพี่แดงอีกทีทีนี้ถ้าไม่ผ่านอาจารย์เลยเนี่ย0817546432นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นตอนสไลด์ตอนจะเข้ารายการด้วยนะคะเนี่ยกระดานโหราศาสตร์สงวนลิขสิทธิ์โดยพี่แดงนะคะ0817546432นะคะใครอยากได้กระดานแผ่นนี้นะอาจารย์ก็ว่า ทุกๆคนที่ได้มีโอกาสศึกษาโหราศาสตร์ไทยควรมีไว้นะคะมันเท่ มันเรียบร้อยนะ อาจารย์ชอบพูดคำว่าเท่เลยนะมันเรียบร้อยนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นความละเอียดเป็นสิ่งที่แบบปรากฏอยู่ในนี้ที่แบบเราพูดได้เลยนะพูดได้เลยนะระวางตียางพิษนะคะแล้วก็ลงฤกษ์นะลงฤกษ์อีกนะ อ่านได้หมดเลยนะคะว่าลงกลุ่มดาวอะไรก็ได้อีกนะคะ ละเอียดยิบเลยนะคะทุกคนควรมีไว้ สำหรับผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะคะนะเนี่ยดูสิเลื่อนก็ดี เลื่อนได้ด้วยเป็นล้อเลื่อนเป็นล้อเลื่อนก็ติดต่อถามท่านเลยนะคะนะ อย่าให้ท่านดูดวงนะท่าน ดูแบบเจาะลึกเลยสะดุ้งกันเลย <laughs> ยิ่งใคร มีอะไรมีความผิดอยู่เนี่ยอย่าเชียวนะ <laughs> นะเรามาราศีมีนต่อนะคะในเดือนนี้มีดาวย้ายเรือนถึง5ดวงนะไม่รวมดาวจันทร์นะคะก็มาเริ่มที่ดาวพฤหัสบดีเลยเนาะดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่3นะย้ายวันที่3มีนาพุทธศักราช2562เนี่ยเดือนมีนาเนี่ยอาจารย์พูดแต่เดือนมีนาย้ายเดือนมีนานี่เลยนะคะขึ้นไปโอ้57ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวราหู578เลยอาจารย์ตอนนี้ตัวเลขขึ้นสมอง <laughs> นะคะเห็นเลขอะไรสวยนี่นึกเลยนึกเลยนะค่ะแต่ว่าก็ให้มันนึกได้สักประมาณปีครึ่งนี่แหละที่ดาวราหูเนี่ยเป็นปกิณกะโชคและใน1ปีนี้ที่ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ราศีธนูแล้วก็พร้อมที่จะเล็งกับดาวราหูนะคะ ซึ่งการที่เสาจรนราศีอสุรินทราหูจากชำนาศัตรูประสิทธิโชคชัยยานะตำนานหนึ่งหญิงจรสุ่มประสงค์ป่าพบแท่นธนสา ตรุรัตนขุมทองรวยแน่นอนนะคะนะรวยมาเลยนะแต่ต้องทำต้องขยันนะคะต้องขยันถึงจะรวยนะและมีดาวพฤหัสบดีมาหนุนนำอีก57เนี่ยเป็นสุภะของดวงเมืองเพราะนั้น57เนี่ยอย่าทิ้ง8ก็อย่าให้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยตามไปเลย1ปีเต็มๆในเลข3ตัวเนี้ยนะคะไม่ไปไหนแน่นอนนะก็ ดาวพฤหัสบดีเดินมาเป็นทั้งพฤหัสบดีทั้งดาวเสาร์ดาวเสาร์เข้ามาเป็นอยู่แล้วเป็นนระองค์เกณฑ์นะคะเพราะนั้นดาวสองดวงนี้57เนี่ยได้ตำแหน่งที่งดงามมากและสามารถที่วางไว้ตำแหน่งดวงเมืองเนี่ยทำให้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเมืองไทยเราอุดมสมบูรณ์ไปอยู่ที่ไหนก็จะต้องคิดถึงเมืองไทยในการกินอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะตอนนี้ ดาวดวงต่อไปนะดาวดวงต่อไปก็คือดาวที่ย้ายเรือนในเดือนนี้ก็คือดาวเกตดาวเกตนี่จะย้าย วันที่13วันที่13ก็ย้ายลงมาที่ราศีพิจิกนะคะก็ราศีพิจิกนี่เลยนะคะ ย้ายมาที่ราศีพิจิกมาอยู่ในเรือนของดาวอังคารเวลาย้ายมาอยู่เนี่ย ดาวมฤตยูกับดาวอังคารก็จะมามีอิทธิพลกับดาวเกตด้วยก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับใครที่เกิดลัคนาที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้หรือเป็นสุภาพของราศีเนี้ยพวกนี้จะมีลางสังหรณ์แม่นนะบอกหวยแม่นอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยถ้าท่านมาอยู่ดาวเกตท่านมาอยู่ที่ราศีนี้แล้วก็มีอิทธิพลต่อดาวอังคารและก็ดาวมฤตยูนะคะอันนี้ดวงต่อไปที่ย้ายคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่15นะคะ15มีนาคมนะคะก็ย้ายขึ้นไปที่ราศีมีนนะราศีมีนนะการย้ายครั้งนี้ก็ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเยอะแยะนะเป็นตำแหน่งเล็กนะตำแหน่งอะไรอุจจาวิราชนะคะตำแหน่งเล็กๆปกติอาจารย์จะไม่ได้พูดนะอย่างอันนี้ก็ย้ายขึ้นเดี๋ยวดาวศุกร์ท่านย้ายขึ้นวันที่23มีนาอีกแต่เดี๋ยวดาวอังคารย้ายก่อนย้ายวันที่22มีนานะคะย้ายไปเป็นราชาโชคแต่ราชาโชคอันนี้เป็นปรเกษตรด้วยนะคะเป็นราชาโชคที่อาจจะมีอุปสรรคหรือเป็นราชาโชคหรือว่าเป็นเหมือนอะไรอะ ถุงเงินถุงทองก้อนใหญ่เลยแต่มีถุงรั่วอะไรอย่างนั้นนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะดาวอังคารจะย้ายวันที่22มีนาส่วนดาวศุกร์จะย้ายขึ้นมาที่ราศีกุมนะคะวันที่23มีนาก็ปลายเดือนแล้วแต่ว่าก็เดือนเมษาก็จะได้อยู่นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคนที่มีดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยอยู่คู่กันเนี่ยนะก็จะมีผลถ้าคนที่เกิดราศีกุม นะราศีสิงห์นะดาวคู่พุธศุกร์ไงเขาบอกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนะคะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะไปเจอใครที่ปิ๊งปังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ต้องมีผลในเรื่องของเจ้าชะตาและก็ราศีที่ตรงข้ามกันนะคะก็คือปัตตนินะก็จะมีดาวย้ายเรือนอยู่5ดวงนะคะที่ใหญ่ๆนะและเดี๋ยวอาจารย์จะพูดรายละเอียดแต่ละดวงชะตาแต่ก็คงจะพูดเรื่องของ เลขเด่นดวงดีวันที่1 มีนาคมอีกนะคะเพราะว่ายังไม่ได้คุยนะแต่เวลาคุยก็อดแถมไม่ได้เนาะ นะวันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะนะแต่5เนี่ยจะขึ้นวันที่3นะแต่ว่าวันที่1ยังไม่ขึ้นนะแต่ว่ามาประชิดแล้วนะมาประชิดเส้นแล้วมาประชิดเส้นชัยแล้วนะคะวันนั้นแต่7 8เนี่ยมาอย่างเงี้ยนะก็เลข3ก็เด่น <laughs> นะคะ3เพราะว่าเขาเด่นแต่เที่ยวที่แล้วเด่นก็ไม่มานะก็ต้องระมัดระวังเขาไว้หน่อยอาจจะมฤตยูกิน3หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเวลาดาวศุกร์เดินขึ้นเนี่ยไปปลายเดือนก็ดู4 6อีกนะคะแต่ก็เอาเดี๋ยวเอาวันที่1ก่อนเอาวันที่1ก่อนจะได้ไม่งงเดี๋ยวอาจารย์พูดเนี่ย ไม่จัดหมวดหมู่แล้วยังพูดให้งงอีกอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้เราก็มาดูว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าดาวขยับหลายดวงนะรวมดาวจันทร์ด้วยก็6ดวงส่วนพระราหูก็เพิ่งขยับมาแต่ว่าจะขยับขึ้น ในตำแหน่งที่ดีๆเพราะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะเกี่ยวกับดวงบุคคลนะเกือบทุกราศีซึ่งอาจารย์ให้ว่าเป็นทุกราศีแต่ว่าในบางราศีเท่านั้นที่จะต้องระมัดระวังในบางเรื่องนะในบางเรื่องถึงแม้ว่าดียังต้องระมัดระวังอย่างราศีมิถุนเนี่ยขนาดดีก็ต้องระมัดระวังราศีกุมดีก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามี03เป็น โยกกับเจ้าชะตาแต่ว่า03เป็นโยกเป็นตรีโกณหรือมองเห็นกันก็คือเป็น4จตุโกณเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังยิ่งเล็งก็ยังต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวถ้าดาวอังคารไปอยู่กับราหูอีกโอ้ยอย่างเงี้ยระวังพวกฟืนไฟอุบัติเหตุอันนี้เป็นดาวบาปเพราะนั้นอาจารย์บอกว่าทุกท่านจะมีโอกาสดีกันแน่นอนแน่นอนนะแต่เป็นดาวร้ายก็ยังต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะหรือว่าการเตรียมพร้อมที่จะดีเนี่ยมันยังมีแอบแฝงด้วยความมืดดำนะด้วยอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าประมาทนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีโชคดีกันนะคะ ดาวเดินขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ดีกันหมดแล้วนะกันเกือบหมดแล้วค่อยๆทยอยขึ้นเพราะนั้นชีวิตของเราต้องดีขึ้นนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นะคะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะค่ะเรามาคุยในเรื่องของ
อยากรู้ดูดวงชะตาของคนเราเกิดมา ว่าเป็นอย่างไรโชคดีโชคร้ายปีเดือนใด จะได้เตรียมตัวและเตรียมใจ เราจะรู้ได้ ในดาวร้อยดวง ไม่ใช่มาพูดจาหลอกลวง ดูคู่ครองหรือดูคู่ควงรู้ได้ว่าดวงช่วงไหน